ถึงเขาจะขังผมได้แต่เขาไม่อาจจะขังความจริงได้ ความจริงย่อมเป็นความจริงไม่ว่าจะอยู่ที่กรงขัง เครื่องทรมานหรือหลักประหารความจริงย่อมเป็นความจริง
การกระทำแบบนี้ จะให้พวกเรายึดมั่น ในหลักการของศาลที่บอกว่าเป็นศาลสถิตยุติธรรมได้ยังไง
อยู่นะครับ ท่านต่อมานี้คือเป็นชาวบ้านบางกลอยนะครับ ซึ่งถูกโกนผมมาแล้วนะครับ ตอนที่ถูกฝากขังในเรือนจำกลางเพชรบุรีนะครับ ก็มีตัวแทนจากพีมูฟนะครับ รวมถึงตัวแทนจากกลุ่ม
วัยรุ่นมีความกล้าหาญแต่ ขาดปัญญา เห็นไหมฮะถ้าเราจับหลักได้จะเห็นในพวกนี้มีความกล้าหาญแต่มันขาดปัญญาไม่รู้ความจริง และสิ่งที่ผมเรียนหุ้นส่วนไว้ทำไมเขาเป็นแบบนี้มันเกี่ยวข้องกับเหล่าบรรดาคณาจารย์ทั้งหลายวันนี้เห็นการเคลื่อนไหวของเหล่าคณาจารย์มี200กว่าคน นะครับที่มีการเคลื่อนไหวปลูกฝังทางความคิดคือหลักที่มาถึงจุดนี้คือปลูกฝังทางความคิด การปลูกฝังจะมาจากไหนมาจากเหล่าบรรดาอาจารย์ทั้งหลายสังเกตว่าม็อบแกนนำทั้งหลายจะไปไหนจะไปโผล่ในโรงเรียนตลอดคือปลูกฝังทางความคิดครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์ เกิดการชุมนุมโดยสงบการจลาจลการก่อการร้ายและสงครามกลางเมือง ไอเด็กพวกนี้มันคิดว่าสิ่งที่เขาทำโอ้คือวีรบุรุษคือสิ่งที่ถูกต้องเป็นนักประชาธิปไตยแบบนี้แหละประชาชนต้องการ หลักคิดแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่ไหนทราบไหมฮะ พม่าล่าสุด สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะหนีไม่พ้นประเด็นร้อนๆนะครับที่ปรากฏว่าเกิดความวุ่นวาย ในการพิจารณาคดี แกนนำอย่างเพนกวิน นะฮะพร้อมแกนนำคนอื่นๆยังไม่จบนอกจากจะไปป่วน นะฮะนอกศาลแล้วนะมาหลายเดือนแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วข้ามมาปีนี้ คราวนี้ไปป่วนในศาลมาอาละวาดในศาลจะประกาศอดอาหารไม่ยอมตัดผม นะฮะแล้วก็ปรากฏว่าแกนนำบางคนก็เจอเรื่องของละเมิดศาลซ้ำไปใช้โทรศัพท์มือถือนะโพสต์ข้อความในศาล นะฮะแล้วก็โพสต์ข้อความแล้วก็ตั้งคำถามกับศาลแล้วก็ประกาศจะประท้วงศาลจนถูกควบคุมตัวอีกรอบหนึ่ง ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ จากนั้นเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์ทางการเมืองกันครับ
ฝากบอกพวกเขาด้วยว่าถึงเขาจะขังผมได้แต่เขาไม่อาจจะขังความจริงได้ ความจริงย่อมเป็นความจริงไม่ว่าจะอยู่ที่กรงขัง เครื่องทรมานหรือหลักประหารความจริงย่อมเป็นความจริง
พวกเราที่เป็นอาจารย์ สอนหนังสือ ก็มาที่ ศาลอาญาแห่งนี้ ด้วยความ ห่วงใยสถานการณ์นะครับ เราเองก็ ห่วงตั้งแต่ตอนที่ สิทธิประกันตัว ก็เป็นประเด็นขึ้นมา การที่ นิสิตนักศึกษาที่เป็นลูกศิษย์ของเรา ไม่ค่อยได้รับการ พิจารณาในมุมที่เป็นสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน รวมไปถึงแม่พ่อเขาที่จะเยี่ยมเยียนก็ลำบากนะครับก็รู้สึกถึงว่าวันนี้ก็จะมา สังเกตการณ์นิดหน่อยนะครับ
เพื่อนเรานะครับก็คือเพนกวินพริชชิวารักษ์นะครับได้ขออนุญาตแถลงต่อศาลนะครับในการที่จะแถลงคำพูดนะครับความอึดอัด ที่อยู่ในใจของเขานะครับแต่ศาลเนี่ย ไม่อนุญาต ให้พูดในที่เปิดเผยก็คือมีสักขีพยานอยู่ณเวลานั้นจึงเกิดเหตุวุ่นวายนิดหนึ่งนะฮะก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาจะจับตัวเพนกวินนะครับสุดท้ายเพนกวินก็ได้ประกาศนะครับถึงความอึดอัดของเขานะครับเรื่องของการที่ทำไมศาลไม่ให้ประกันตัวทั้งๆที่เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์ศาลยังไม่มีการตัดสินแล้วก็มีเพื่อนๆเราหลายคนนะฮะก็ได้ลุกขึ้นนะครับพูดถึงศาลว่าการกระทำแบบนี้ จะให้พวกเรายึดมั่น ในหลักการของศาลที่บอกว่าเป็นศาลสถิตยุติธรรมได้ยังไง
ตามไทม์ไลน์ทุกอย่างเลย แต่ก็มา ติดปัญหาอยู่เรื่องประเด็นนี้ ว่าอำนาจของสมาชิกรัฐสภาเนี่ย จะสามารถโหวตได้แค่ไหนเพียงไรแค่นั้น
ถ้าเกิดว่ามันโหวตไม่ได้ มันจะยังไงพี่
ก็ถึงบอกต้อง
ทางเดิน
คอยก่อน
เส้นทาง
ถึงจะโหวตได้หรือไม่ได้ ผมก็ต้องลงมาสัมภาษณ์ ก็ต้องมาชี้แจงเหตุและผลถ้าโหวตได้ก็ต้องมาพูดถ้าโหวตไม่ได้ก็ต้องมาพูด
ก็ มีตามที่เอกสารแถลงข่าวนะครับ ในประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ ในวาระเรื่องด่วนที่จะขึ้นมาเป็นเรื่องแรกนะครับก็คือ การลงมติในวาระที่3ของ ร่างรัฐธรรมนูญ แก้ไขเพิ่มเติมที่ผ่านมาแล้ว2วาระนะครับ ในวันนี้ที่ประชุมได้มีการอภิปราย ความหมายของ คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2564 อย่างกว้างขวางและอย่างรอบด้านแต่ก็มีข้อจำกัดอยู่ที่ว่า สามารถอภิปรายได้แต่เฉพาะในเรื่องคำวินิจฉัยย่อที่มีเพียง1ย่อหน้า 4 บรรทัดครึ่งตามที่ปรากฏออกมาเมื่อวัน ที่ 11 มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับในขณะนี้เนี่ยเราก็ยังไม่เห็นคำวินิจฉัยกลางฉบับเต็มนะครับ ก็มีมติในเบื้องต้นว่าขอให้สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาจะต้องปฏิบัติ ให้เป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่างเคร่งครัด
หรือว่า งดไว้ก่อนนะคะ ความเป็นไปได้อะค่ะ
อันนั้นในเรื่องกิจกรรมเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่ไม่ได้มาพิจารณาในเกี่ยวเนื่องกับในคลัสเตอร์ที่บางแคเพราะว่าคลัสเตอร์ที่บางแคเนี่ยเป็นเพียงจุดเดียวเท่านั้นนะครับเราไม่ได้เอามาผูกรวมกับทางการพิจารณากิจกรรมในเทศกาลสงกรานต์นะครับแต่ก็เพียงแต่ว่าเป็นข้อพึงระลึกเท่านั้นเองนะแต่ไม่ใช่ว่าจะมีผลกระทบทำให้ มีผลกระทบต่อการ ผ่อนคลายมาตรการในช่วงสงกรานต์ ครับ
อืม
ค่ะแล้วมันจะทำให้ขยายวงกว้างออกไปในพื้นที่อื่น
เท่าที่ฟังการชี้แจงของกระทรวงสาธารณสุขเมื่อเช้านี้แล้วก็ทางกรุงเทพมหานครนี้ก็ไม่น่าหนักใจนะครับเพราะว่าทุกฝ่ายนะครับได้ลงไปเข้าไปในพื้นที่แล้วทั้งกรมควบคุมโรคได้มีการตรวจหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกนะครับแล้วก็มีการปิดตลาดทำความสะอาด big cleaning ทั้งตลาดที่พบผู้ติดเชื้อทั้งตลาดข้างเคียงนะครับก็ เราเคยมีเหตุการณ์คล้ายๆอย่างนี้นะครับที่ตลาดพรพัฒน์ที่ปทุมธานีแล้วเราก็ทางกระทรวงสาธารณสุขก็สามารถควบคุมได้เพราะฉะนั้นในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับจาก ที่ประชุมที่หารือเมื่อเช้าก็คิดว่านะครับจะไม่เกินขีดความสามารถกระทรวงสาธารณสุขที่จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ เพราะฉะนั้นประเด็นในการพิจารณาเรื่องมาตรการสงกรานต์กับคลัสเตอร์ที่บางแคเนี่ย ไม่เราแยกออกจากกันนะ
ทำไม
น้อยใจ
ทำไมพลังประชารัฐยังไม่เชื่อฟังท่านอีกอะคะ
เรื่องอะไร
ก็เห็นบอกว่าจะเรียกร้องสสกทมให้มาเป็น
ไม่มีก็เมื่อวานเขาออกมาให้สัมภาษณ์แล้ว
อ๋อไม่มีเนาะท่านเนาะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ จริงหรือเปล่า
หลุดเข้าได้ครับเพื่อกำจัดเอาสิ่งต่างๆออกแต่ว่าเจ้าหน้าที่อาศัยข้อนี้นะครับที่คนในกรุงเทพหรือคนไทยทั้งหมดไม่รู้นี้ เข้าไปจับผู้ดำเนินคดีและตั้งข้อหาว่าชาวบ้านนั้นได้ละเมิด MOU นะครับ ทั้งที่ชาวบ้านไม่ได้ละเมิดอะไรแล้วก็ได้จับกุมชาวบ้านและตัดเส้นผมโกนหัวอย่างนี้ ครับอันนี้ก็เป็นการแสดงเป็นสัญลักษณ์หลังจากที่เมื่อวันที่ เราจำไม่ได้ได้มีการแสดง การจับกุมแล้วก็ถูกโกนหัวที่ หอศิลป์นะครับเสร็จแล้วต่อมาก็มีกิจกรรมครั้งที่สองก็คือจากพี่น้องวันนี้ มาโกนหัวอีกเลยยืนเอาโซ่นั้นมาผูกแขนแล้วก็มัดไว้โกนหัวเป็น3คนในวันนี้ครับใน1ชั่วโมงก็โกน1คนนะ ก็ครึ่งชั่วโมงนี่แหละครับจำไม่ได้ ครบไหม30 นาที30 นาทีครับคนที่สองนะคนหนึ่งคนนะครับแล้วคนขึ้นไปคนหนึ่งคนที่สองและอันนี้ก็เป็นคนที่สาม ที่เป็นการแสดงถึงการ ไม่เคารพสิทธิเท่าเทียมกันของปฏิบัติการของประเทศไทยต่อการ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ
ให้
นอกจาก 4 คนที่เป็นตัวแทนแล้วนะครับ
ได้รับสิทธิของมนุษยชนที่ไม่เท่าเทียมกันนะครับ
ยังมีชาวบ้านประมาณ 20 คนนะครับ ที่นั่งตากแดดอยู่ด้วยนะครับ ที่ประตู 3ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
นี่ก็
ตัวแทนทั้ง 4 คนที่ถือป้ายทั้ง 4 ข้อเรียกร้องมานะครับ
จะบอกว่า ก็ได้ถูกตั้งข้อหา
มีทั้งจาก
จับกูนะ
ภาคีเซฟบางกลอยนะครับ
ก็ถูกโกนหัวแล้วก็ถูกยิงเส้นผมเป็นส่วนตัวเองเหมือนกับ
ท่านที่ทำงานถูกโกนอยู่นะครับ
ผู้ต้องหาที่
ท่านต่อมานี้คือเป็นชาวบ้านบางกลอยนะครับ
นักโทษที่ชายชะกันที่มากมายนะที่ชาวบ้านเหล่านี้ก็เป็นผู้ต้องหา
ซึ่งถูก โกนผมมาแล้วนะครับตอนที่ถูกฝากขังในเรือนจำกลางเพชรบุรีนะครับ
และชาวบ้านต่างๆเหล่านี้นะครับจะกลับมาวันนี้ก็ไม่มีหลักประกันว่าตัวเองนั้นจะได้กลับไปบ้านได้
ก็มีตัวแทนจากพีมูฟนะครับ รวมถึงตัวแทนจากกลุ่ม
เพราะว่าจะถูกจับกุมดำเนินคดีได้เหมือนเดิม
เดินทะลุฟ้าด้วยนะครับ ที่ถูกโกนผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่
นี้เป็นคนที่ 4 แล้วนะครับที่ถูกโกนนะครับแล้วก็จะนั่งอย่างนี้จนถึงเวลา
เรามาสะท้อนและก็เรียกร้องความเป็นธรรมและแสดงถึง ชาติพันธุ์ก็เป็นคน
16 นาฬิกานะครับ อีกครึ่งชั่วโมง
แต่ว่าที่ผ่านมา
นี่ คนแบบนี้นี่ อยู่ที่ไหนมันก็สร้างความเดือดร้อนสร้างความวุ่นวายปลุกปั่นปลุกระดมได้เต็มที่เลย อยู่ต่อหน้าศาลมันยังกล้าคิดดูอ่ะ อยู่หน้าศาลมันยังไม่เคารพอ่ะคิดดูเอา มึงยังไปประท้วงต่อหน้าศาลอีกมึงยังไปแสดงความ ก้าวร้าวต่อหน้าศาลอีกว่าศาลไอ้คนแบบนี้ครับ ไอ้คนแบบนี้มันสมควรแล้วที่มันจะอยู่ในคุกนะ ไม่สมควรที่จะได้มาประกันตัว เนี่ยไอ้ครูที่ไปประกันอ่ะเป็นไง สำนึกไหมเนี่ย พฤติกรรมมันเนี่ยออกมามันจะมาเรียนมาสอบไหม ขนาดอยู่ในคุกมันยังประท้วงกันเลย ประท้วงอดข้าวอดอาหารเนี่ย เอ้า ไหนๆมันประท้วงก็ จัดให้มันเลยครับ ไม่ต้องเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำให้มัน โอ้อ้วนตุบตับตุบตับขนาดนั้นดูคางมันดิดูคางมันดิ นี่ขนาดไม่อดอาหารมันยังอ้วนท้วนสมบูรณ์คนอื่นเขาติดคุกเขามีแต่ผอมลงผอมลงไอ้นี่ติดคุกภาษาอะไรอ้วนเอาอ้วนเอาพุงปิ้นออกปิ้นออก
หวังให้คนอื่นดีที่สุด ไม่หมิ่นดูแคลนคนอื่น แต่ตัวเองดูถูกคนเห็นต่างว่าเป็นสามกีบนี่ละยาย ก็ในเมื่อ คุณยังเรียกคนที่เห็นต่างว่าเป็นสลิ่ม แล้วยายจะเรียกคนที่เห็นต่างว่าเป็นสามกีบ ไม่ได้เชียวหรือคะ อ้อ แล้วสามกีบเนี่ย มันยังน้อยเกินไป มันยังเทียบไม่ได้กับการที่พวกคุณดูหมิ่นดูแคลนสถาบันพระมหากษัตริย์อีกนะคะ อยากจะเรียกให้หนักกว่านี้ค่ะ แต่เอาแค่นี้แหละ เกรงใจ
วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงเป็นการเคลื่อนไหวของเพนกวินนะก็มีแกนนำบางส่วนม็อบแผ่วลงมาแผ่วลง นะไปล้อมที่ไหนไปล้อม ทำเนียบ นะก็หวังจะมีการเติมคนนะในภายหลังจะใช้กลุ่มคนเสื้อแดงล้อมตอนนี้เราก็เห็นสิ่งที่เห็นก็คือเราเห็นกลุ่มคนเสื้อแดงผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาตั้งแต่แรกและสุดท้าย ปลายทางคนเสื้อแดงจะมานะและในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเขาปักธงไว้วันที่6เมษายนคือวันจักรี นะครับส่วนรัฐบาลก็จำเป็นที่ต้องทำการปราบปรามคนเหล่านี้ก่อนนะวันที่6เมษายนเพราะมิฉะนั้นในเชิงสถานการณ์ทางการเมืองหรือเชิงสถิติแล้วจะเกิดการพัฒนาทางการเมืองมันไม่ใช่เป็นการชุมนุมประท้วงธรรมดาเกิดการจลาจลธรรมดาเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในปี 2552 เมษาจลาจลคราวนี้นะครับกำลังพัฒนาเข้าสู่การเผากรุงเทพเหมือนปี 2503 แต่มันจะไม่แค่การเผากรุงเทพ นะครับถึงขั้นมีการขู่เผาวังที่ผ่านมาหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลว่า สถาบันไปทำอะไรให้กับเขาถึงขั้นมีการขู่เผาวังเกิดขึ้นหลักนี้มันมาจากไหนเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับแต่ประเด็นที่เกิดขึ้นในขณะนี้เรื่องของร่างรัฐธรรมนูญ นะศาลรัฐธรรมนูญก็มีการออกแถลงการมาชัดเจนฮะเรื่องของวาระที่3จะโหวตไม่โหวต ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับว่าตอนนี้จะโหวตหรือว่าไม่โหวตจะเป็นยังไงต่อไปจุดสุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญก็ชี้มาบางคนนะโดยเฉพาะปิยบุตรก็ไปขู่ศาลบอกว่าเนี่ย ศาลบอกแล้วว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมาจากประชาชนเขียนโดยประชาชนประชาชนก็สามารถจะยุบศาลรัฐธรรมนูญได้โอ้โหใหญ่มากนะฮะไปขู่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ธรรมดา นะครับสถานการณ์การเมืองมาจนถึงขณะนี้สถาบันพระมหากษัตริย์ศาลตำรวจทหารถูกข่มขู่หมดโอ้โห ยิ่งใหญ่มโหฬารมโหระทึก นะครับแล้วก็ที่สำคัญเราเห็นหน้าศาลคืออะไรเราเห็นแกนนำอาจารย์นะที่มีการเคลื่อนไหว นะเห็นแกนนำอาจารย์ที่มีการเคลื่อนไหวหมายความว่าไงมีความเคลื่อนไหวกดดันจะต้องมีการปล่อยตัวโน่นนี่นั่นนะสุดท้ายในห้องพิจารณาคดีกลับมีการปาขวดน้ำบนศาลบนห้องพิจารณาคดีแปลกนะ เอากันใหญ่ ฮึกเหิมกันไปใหญ่นะฮะม็อบส่วนหนึ่งก็บอกจะปักพักค้างจนกว่าประยุทธ์จะออกไปนะตำรวจก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีก2ข้อหา 1. พรบชุมนุมนะฮะ2ในเรื่องของขอไปฮะเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของละเมิดพรกฉุกเฉิน 2. ละเมิดคำสั่ง ที่ห้ามการชุมนุมนะเรื่องสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยก็เป็น2อันนะพรบชุมนุมที่ห้ามชุมนุมเกิดขึ้น ที่ประกาศโดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยก็ปรากฏว่ายังคงมีการชุมนุมเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเอาละเกมกำลังสนุกเดี๋ยวมาว่ากันในเชิงงานสังเคราะห์ ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับการก้าวร้าวนะบอกความจริงคือความจริงนะความจริงคือความจริงไงวันนี้สังคมเห็นหมดแล้วไง ว่าม็อบทั้งหมู่ทั้งมวลทั้งหมดเนี่ย ความจริงมันคืออะไรไง นะประชาชนเห็นชัดเจนไง ประชาชนเห็น หูตาสว่างเกิดขึ้นไง ทำโพลมาประชาชนไม่เอาด้วยไง นะโดยส่วนใหญ่เบื่อหน่ายการกระทำของแกนนำแกนนำก็ติดคุกไง ถ้าประชาชนไม่เบื่อหน่ายป่านเนี่ยหน้าศาลเนี่ยคนเป็นล้าน ประชาชนเบื่อหน่ายทุกวันก็เห็นเบื่อหน่าย นะครับเพนกวินก็ยังไม่เข็ดไปอยู่แดน5แดนเด็ดขาดก็ประกาศจะอดประท้วง ไม่ยอมตัดผม นะฮะไปอ้างกบส.ทำไมตัดผมผมก็จะไม่ตัดผม นะผมจะอดข้าวประท้วง นะฮะแล้วก็มีการโมโหศาลเอาขวดน้ำไปปาศาลอีกโอ้โห ยิ่งใหญ่และใหญ่โต ในเชิงงานสังเคราะห์จำได้ไหมครับผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ วัยรุ่นมีความกล้าหาญแต่ ขาดปัญญา เห็นไหมฮะถ้าเราจับหลักได้จะเห็นในพวกนี้มีความกล้าหาญแต่มันขาดปัญญาไม่รู้ความจริง และสิ่งที่ผมเรียนหุ้นส่วนไว้ทำไมเขาเป็นแบบนี้มันเกี่ยวข้องกับเหล่าบรรดาคณาจารย์ทั้งหลายวันนี้เห็นการเคลื่อนไหวของเหล่าคณาจารย์มี200กว่าคน นะครับที่มีการเคลื่อนไหวปลูกฝังทางความคิดคือหลักที่มาถึงจุดนี้คือปลูกฝังทางความคิด การปลูกฝังจะมาจากไหนมาจากเหล่าบรรดาอาจารย์ทั้งหลายสังเกตว่าม็อบแกนนำทั้งหลายจะไปไหนจะไปโผล่ในโรงเรียนตลอดคือปลูกฝังทางความคิดครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์ เกิดการชุมนุมโดยสงบการจลาจลการก่อการร้ายและสงครามกลางเมือง ไอเด็กพวกนี้มันคิดว่าสิ่งที่เขาทำโอ้คือวีรบุรุษคือสิ่งที่ถูกต้องเป็นนักประชาธิปไตยแบบนี้แหละประชาชนต้องการ หลักคิดแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่ไหนทราบไหมฮะ พม่าล่าสุดยิงทิ้งเลย ตายไปล่าสุด12ราย หลักคิดแบบนี้ นะครับหลักคิดเดียวกันเนี่ย ที่เป็นตัวอย่างแบบเบาๆซอฟๆเนี่ย เกิดขึ้นที่ฮ่องกง ฮ่องกงก็มีการจับกุม แกนนำ ร่มเหลือง แรกๆก็แบบนี้อาละวาดต้องเรียกประชาธิปไตยนะพอเข้าคุกหลายรอบฝ่อลงฝ่อลงฝ่อลงตอนนี้นิ่งเงียบ นะครับแล้วก็ไปร้องศาลว่าศาลไม่มีสิทธิ์ย้ายไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพ จะอยู่ที่เนี่ยสะดวกสบาย เรือนจำพิเศษกรุงเทพมันใหญ่ นะปรากฏว่า ไม่ให้ย้ายจากเรือนจำเล็กไปอยู่เรือนจำใหญ่ พอไปอยู่เรือนจำใหญ่ไม่ยอมไปร้องศาลว่า กระทรวง เรือนจำทำผิดศาลก็ยืนยันว่าให้ย้าย นะเพราะเป็นพื้นที่แออัดเกรงจะติดโควิด -19 คนมาเยี่ยมเยอะก็ย้ายไปอยู่ที่นู่น นะก็ตกลงให้ย้ายนะ ที่ผ่านมานะเพนกวินก็ได้ไปอยู่แดนเด็ดขาดรวมผู้ต้องขังประหารชีวิตนะฮะไปนอนขังรวมนั้นก็ยังมีพฤติกรรมเหมือนเดิมนิสัยเหมือนเดิม นะครับก้าวร้าวกว่าเดิมด้วยซ้ำไป รุ้งนะฮะกูคิดถึงมึงมึงคิดถึงกูก็อยู่แบบนั้นนะในช่วงระหว่างนี้ นะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นแหละที่เราเห็น นะครับในสถานการณ์ที่เรียกว่าทำให้เห็นชัดขึ้นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญผมเคยเรียนหุ้นส่วนนะ บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินออกมารูปแบบไหนก็แล้วแต่ การแก้ไขรัฐธรรมนูญจะแก้ไขไม่ได้ ตอนนี้ฝ่ายค้านก็เริ่มชัดนะรู้ตัวแก้ไขไม่ได้รัฐธรรมนูญ ส่วนเรื่องการโหวตวาระ3ศาลรัฐธรรมนูญก็ชี้มาแล้วนะครับบอกว่าจะต้องทำประชามติก่อนถึงจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้แต่ปรากฏว่าก็จะมีการโหวตแก้ไขรัฐธรรมนูญนั่นหมายความว่าการกระทำความผิด ทำได้ไม่ได้ก็อยู่คำชี้แจงของศาลรัฐธรรมนูญนะก็ผู้นำฝ่ายค้านรัฐบาลก็ยืนยันว่าจะไปดูคำชี้แจงของศาลรัฐธรรมนูญก่อนแต่ผมยืนยันในเชิงงานสังเคราะห์จบยังไงรัฐธรรมนูญแก้ไม่ได้หรอก นะครับแล้วมันจะเกิดถึงแม้จะแก้ได้ ม็อบก็ไม่หยุดตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญให้แก้แต่ต้องทำประชามติม็อบหยุดไหมไม่หยุด ขู่จะยุบศาล นะครับ ขู่รัฐบาลขู่ไปถึงสถาบันโอ้ยิ่งใหญ่ใหญ่โตมโหฬารจริงๆสิ่งเหล่านี้ประชาชนได้เห็นอะไรเห็นเชิงประจักษ์ การแก้ไขรัฐธรรมนูญใช้งบประมาณ 4,000 ล้านบาท เป็นงบภาษีของใครเป็นงบภาษีของคนสั่งการไหมไม่ใช่ ใครได้ประโยชน์จากการแก้ไขรัฐธรรมนูญครอบครัวเดียวได้ประโยชน์จากการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับเราเห็นชัดเลย ว่ามันเป็นประโยชน์ของครอบครัวเดียวที่ได้ผลประโยชน์ นะครับและหวังว่าขมวดท้ายคือการนิรโทษกรรมจะได้ประโยชน์สูงสุดสำหรับเขา ไม่มีทาง ฟันธงเชิงสังเคราะห์ไม่มีทางเลย นะครับแต่ที่น่าเป็นห่วงคือรัฐบาลกำลังเผชิญกับทั้งศึกเผชิญกับทั้งศึกนอก เผชิญกับทั้งศึกใน การเผชิญกับศึกนอก และการเผชิญกับศึกในกำลังเกิดขึ้น ศึกนอกคือจากไหนจากม็อบเนี่ยจะเรียกร้องโน่นนี่นั่นถูกจับเข้าไปก็ยังเรียกร้อง นั่นหมายความว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองรัฐบาลต้องจัดการให้แล้วเสร็จก่อนวันที่6เมษายน ศึกใน ตอนนี้ปรากฏว่าประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะครับได้ยื่นยุบพรรคพลังประชารัฐรัฐบาลด้วยกันเอง 2ในพลังประชารัฐก็แตกกันเอง เรื่องอะไรเรื่องสสการแย่งสส ประการที่3ในพลังประชารัฐก็แตกกันเองเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครฟันธงเดินแบบนี้แพ้หมดทั้งประชาธิปัตย์ทั้งพลังประชารัฐถ้าไม่จับมือกันเป็นหนึ่งเป็นเดียวกัน รัฐบาลจึงเผชิญกับทั้งศึกนอกและศึกในในเวลานี้ ถามว่าหนักไหมสำหรับผมไม่หนักนะแก้ได้ไหมแก้ได้คนจะแก้คือใครพลเอกประยุทธ์ นะครับให้เกมใจเย็นๆตัวปรับรัฐมนตรีเนี่ยจะเป็นปัจจัยและเป็นตัวบ่งชี้ นะครับถ้าพลเอกประยุทธ์พลาดในการปรับรัฐมนตรีไม่ตับตามโควต้าเดิมที่มีไว้ แตกล้าวลึก นะครับแล้วคอยดูทุกๆรัฐบาลมันจะล้มลง เพราะการแตกกันเอง พลังประชารัฐแตกกันเองพรรคร่วมรัฐบาลแตกกันเองไปดูย้อนหลัง89ปีมาจากสาเหตุนี้ทั้งนั้น นะครับผมต้องเรียนย้ำอย่านำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปวีรบุรุษจะกลายเป็นทรราชทุกพวกทุกเหล่าทุกสีมันจะรวมกันเป็นหนึ่งตอนนี้เสื้อเหลืองเสื้อแดงเริ่มทำเวทีจัดเสวนา มีความคิดเห็นในทิศทางเดียวกัน ผมเคยเรียนไปแล้วนะครับตอนนี้เหลืออันเดียวคือปปส.นะครับถ้าพลเอกประยุทธ์วางหลักผิด นะครับตอนนี้ฝั่งเสื้อเหลืองก็ไม่เอาพลเอกประยุทธ์อยู่แล้ว ฝั่งเสื้อฟ้า นะครับก็ไม่เอาพลเอกประยุทธ์ก็เห็นนะฟ้องกันเองเห็นไหม นะครับฝั่งเสื้อแดงไม่ต้องถามไม่เอาอยู่แล้ว ตอนนี้เหลืออย่างเดียวในฝั่งกปส.ที่ไปร่วมกับพลเอกประยุทธ์บางส่วนซึ่งเขาคิดว่าเขามีกำลังพอ เขามีไหมมีมากไหมก็ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่มากมายมโหฬารเป็น10ล้าน20ล้านเหมือนในอดีตละเกมมันเปลี่ยน นะครับและเขาคงคิดว่าโอ้ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลม็อบมาเพราะเขาไม่ใช่มันมาจากหลายกลุ่มมันมาจากหลายกลุ่ม มันมีกลยุทธ์ทางการเมืองหลายประการนะสมัยนั้นไม่ใช่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโอ้กลุ่มนี้มีแค่นี้ไม่ใช่มันคนละอย่างหลายปัจจัย นะครับคนไม่เข้าใจเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไม่ได้ทำเองไม่รู้หรอกมันลึกซึ้งซับซ้อนมากมายนัก นะครับตอนนี้พฤติกรรมของเพนกวินการแก้ไขรัฐธรรมนูญยังเป็นประเด็นฮอตนะมีการเป็นล้อมนะแต่พฤติกรรมเหล่านี้ ทำให้คนไทยได้เห็นเชิงประจักษ์ ได้เห็นในเรื่องของหูตาสว่างมากขึ้นสังเกตไหมฮะ เพนกวินใช้วาทกรรมของผมเนี่ย ความจริงคือความจริงเป็นวาทกรรมส่วนหนึ่งนะความจริงมีสิ่งเดียว ความจริงชนะทุกสิ่ง หลักก็ไม่มีแค่นี้ และหัวใจสำคัญพึงเอาชนะ คำมดเท็จด้วยการพูดความจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะถอยไปได้อย่างไร เสียดายวันเวลา กว่าจะฟันฝ่า มาตั้งไกล ผ่านลมและผ่านฝนจนเกือบจะพบตะวันสดใส แล้วทำไม หัวใจ จะหยุดฝัน เธออย่าเพิ่งอ่อนแอ แพ้ไม่ได้แปลว่าจบ สิ่งล้ำค่าที่พบคือประสบการณ์ ไม่มีนักสู้คนไหน ไม่เคยเจ็บปวดร้าวรานรางวัล บางครั้งต้องแลกด้วยน้ำตา
หากเธอล้ม ฉันจะคอยประคอง หากเธอร้องมาร้องไห้ที่ไหล่ฉัน หากเธอลากับวันร้ายร้ายหลับตาทบทวนความฝัน ฝันนั้นยังน่าใฝ่ฝันอยู่หรือไม่
ลองมองย้อนกลับไป ฝันเมื่อวันเริ่มต้น จำได้ไหมไอ้คนที่ดูถูกเธอไว้ ถ้าเธอหมดแรงฝัน คนเหล่านั้นคงดูแคลนหัวใจ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้
หากเธอล้ม ฉันจะคอยประคอง หากเธอร้องมาร้องไห้ที่ไหล่ฉัน หากเธอลากับวันร้ายๆหลับตาทบทวนความฝัน ฝันนั้นยังน่าใฝ่ฝันอยู่หรือไม่
ลองมองย้อนกลับไป ฝันเมื่อวันเริ่มต้น จำได้ไหมไอ้คนที่ดูถูกเธอไว้ ถ้าเธอหมดแรงฝัน คนเหล่านั้นคงดูแคลนหัวใจ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้ ถ้าเธอหมดแรงฝัน คนเรานั้นคงดูแคลนหัวใจ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้
หากเธอล้ม ฉันจะคอยประคอง หากเธอร้องมาร้องไห้ที่ไหล่ฉัน